สวัสดีค่ะ Family ไทยบ้านนา Channel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านของแม่กองจันนะจ๊ะ เพิ่นจะทำโรงทานไปถวายงานกฐิน อยู่วัดบ้านหัวขัวนะจ๊ะ ก็มีผัดหมี่ส้มตำขนมหวานแล้วก็ไอติมจ้ะ ก็จะมีกลุ่มแม่ๆมาช่วยกันนะจ๊ะ เพิ่นมีอะไรเพิ่นก็จะเอามาจากบ้านจ้ะ คนละนิดคนละหน่อยมาช่วยกันจ้ะ ไปทำบุญโรงทานนำกันจ้า
ใครเนี่ย ใครเนี่ย ไปอะไรเหรอ โนเอาจอบมาลูกเปิดจอบมาลูก
เออน้องมาแล้วผม เอามาให้ยายได้ไหม
นะครับ
ขนมปัง
นี่ครับ
ขอขนมปังอันหนึ่งค่ะ กระแสหมดแล้ว
ให้ไอติมหมด ครับ
ครับ
ของเขาเด้
ของเรายังบ่มากำลังขนขึ้นรถจ้ะ ของไม่ได้แก่อีกแก่ อันนี้โรงทานอยู่บ้านนี่ป่ะจ๊ะ
โต๊ะกลางนะของเรา กลางกลางไม่ผ่านเลยเนาะ
เพิ่นไปหามาอยู่อะบ่มีสั่งไว้ค่ะ เพราะมันจะเป็นส้มตำกับไอติมแล้วกับของหวานอีก
ทยอยมาค่ะ
กำลังเก็บของขึ้นรถจ้ะ
กลางกลางโต๊ะเลยนะ
แล้วเขาจ้ามาก่อนก็ได้ เพราะเพิ่นไปหาอยู่
กินขนมคนสวยเนี่ย นะเอากินหน่อย ยิ้มให้หรอวะคนยิ้มเอาบ่ อ่ะ เป็นอยู่อยู่เงินบ่ อ๋อบ่ได้ยิน
เอาไปยังทานเดี๋ยว เอามาเนาะ ใส่เนาะใส่น้ำไปนี่ ให้เจ้า บอกเขา ขนมให้
บ่ได้
ขนม
ขนม
ตามมาหุ้งยายพัดมีนะแม่พัดมี รอสักครู่ค่ะ
ยายพันมี
กำลังเตรียมการอยู่ค่ะ เอาไปแจกผู้เฒ่า เอาไปแจกผู้เฒ่า จะจบลงมาเองเลยบ่ มาลอกเบิ้งไม่จะแก้ของหวานยายมันเป็นเบาหวาน
ร่วมทำบุญกฐิน โดยพิธีของเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอทีมงาน เชิญนะครับขอเรียนเชิญนะครับเด้อ
โอเคนี่เพื่อน มาเพื่อนขอได้ถุงเจ้าเลย
บ้านอื่นมาเขาจะบ่ได้มีเสียงที่มาก่อนค่ะบ้านอื่นเขาจะบ่ได้มีเสียง
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณ
บ้านแก่มาค่ะ อ่า ทำบุญโรงทานบ้านหัวขัวค่ะ
อ่า ฮัลโหลสองสาม ฮัลโหลสองสาม สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านเฮาก็หลายบ้านเฮามากินแต่บ้านเฮาเลยเนี่ย ไทยบ้านเฮาเลย มาได้สังเกตมากินโรงทานซื่อๆเลย
เออ
ค่ะ มาลงทานเด้อค่ะเด้อบุญกฐินบ้านน้อยบทเอ้ยบ้านน้อยหัวขัว เชิญนะคะเชิญมากินโรงทานนะคะลำวงนะคะ อร่อยไหมคะ
ภายในศาลาวัดก็จะมีกองกฐินตั้งอยู่จ้ะ อันนี้ก็เป็นของทานที่ชาวบ้านทานมา เพื่อที่จะเอานำมาแขวน แขวนกองกฐินจ้ะ กฐินบ้านเฮาส่วนมากก็จะเป็นกฐินสามัคคีเนาะจ้ะ กฐินสามัคคีก็คือกฐินที่มีเจ้าภาพร่วมกันหลายคนเนาะ บ่จำเป็นว่าใครต้องบริจาคมากบริจาคน้อย ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะจ้ะ เอาปัจจัยมาตั้งกองกฐิน เพื่อที่จะไปถวายวัดเนาะ ปีหนึ่งกฐินก็มีได้ครั้งเดียว ก็ร่วมด้วยช่วยกันจ้า วันนี้อิ่มบุญกันทั่วหน้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ